สวัสดีครับสวัสดีครับ FC สุภูทุกคนนะครับเด้อวันนี้บ่าวก่องก๋อยนำมารีวิวกัน ดอกกระเจียว ดอกกระเจียวบ้านปลูกเอาครับผม นี่ครับ ดอกกระเจียวครับผม นี่ครับ ปลูกเป็นป่าเลยครับ ของลุงผมเองครับผม นี่ครับผม ลวกกินได้ครับผมเพิ่นปลูกในบ้านก็ได้กินได้เก็บกินเก็บอยู่ครับผม ต้นผักหุ่มนี่ครับโอ้ย โอ้ยต้นผักหุ่ม นี่ครับ ดอกกระเจียวปลูกเอาเด้อครับเด้อ โอ้ยมาใส่นอนอนอยู่หุ่นนอตายบ่ โอ้ยยังหายใจอยู่ นอนอยู่ในป่ามันเย็นคักแล้ว มาตัวนี้มาความสงบบ่ นี่ครับ นี่เก็บไปเบิดแล้วบ่ป้า นี่ ครับ
เปรี้ยวอยู่ ลูกคนเว้าให้เขาคนให้แม่ มันขี่รถไปนำกันบ้านนี้คนว่าอีเขาน่ะบ่มีพอ ทั้งนี้เพิ่นก็ให้
เบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่ง นี่บักม่วงเพิ่นเอามาปลูกพี่น้อง ต้นน้อยๆก็ได้กินกันนะพี่น้องเด้อ นี่ครับดอกกระเจียวครับมันเก็บออกมื้อเช้า มันดงเรืออยู่พี่น้อง ดอกงามเลยพี่น้อง ปลูก เอาเบี้ยมาใส่น้อมาปลูกเนาะ ดอกกระเจียวครับผม ที่สารบ้านเฮาคือเก่าเศรษฐกิจพอเพียง นี่ครับ ทั้งปีก็มีพี่น้อง ดอกกระเจียวดอกกระเจียว นี่ครับ กำละ20 บาท นี่ครับผม ทั้งปีก็มี แต่ว่าผมเก็บไปแน่นั่นละ พันธุ์มันจะใส่น้อนี่เนาะ เจ้าของเพิ่นก็บ่กล้าออกคลิป บ่กล้าออกกล้องเลยพี่น้อง เออเอามาจะใส่ปลานี่
เอามาแต่คำกลางของพี่น้อง
อ๋อ บาดนี้ เอามา แบ่งเอาบ่คือจังได
เอามาแบ่งออก
เพิ่นบ่ออกคลิปก็แล้วแต่เพิ่น ออกกล้อง ทั้งพุ่นก็คือหลายอยู่ปะ โอ้ย
ตายสวนครัวบ่
เออ หลายสวนครัว บ่ย่านฮก
บ่ย่านงูย่านเงี้ยวตัว
บ่ว่าซั่น
บ่
ย่านแต่ท้องหิว ย่านแต่ท้องแปรว่าซั่น
เออ
งูเงี้ยวไม่กลัว
มันหกงูเงี้ยวตัว งูอีหยังตอดอีปูวะ
จังว่า
มันไปลงพูน
คือบ่สักเอาวะ
จักเด้
สงสัยบ่ฮู้บ่จัก สักนำผู้ใหญ่วินก็มีตัวล่ะ
วินมันพออยู่ก็มี
เออ ไปหาหมอบาดบ่ฮู้ตัวบ่ฮู้งูบาดนี่
ต้องจับงูไปนำเด้
อืม
หาหมอนั่นต้องเอางูไปนำ
โอ้
ตอดจักงูอิหยังบ่ฮู้
นี่ครับ นี่นี่นี่
เก็บบางส่วน
เก็บบางส่วนครับผม นี่ดอกงามแฮงพี่น้องเอ้ย โอ้ เอาอีกแล้วทั้งกู
ปลูกไม้
ปลูกแบบไรล่ะปะ แบ่งเอาบ่ คือจั่งใดนี่
แม่น เอาออกหัวหนึ่ง เอาออกเทื่อละกีบ เทื่อละกีบ
นี่ครับผม นี่ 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 ทางกรุงเทพฯบ่อยากบ่ อยู่ต่างประเทศ อยู่ในประเทศก็ตาม บ่อยากบ่ครับ อันนี้ ดอกกระเจียวบ้านเฮาพี่น้อง เอามาปลูกเอา บ่ต้องไปป่าพายุกัดพี่น้อง โอ้ ของพี่ก็เขาบอกม่วง เออ เออ ม่วงครับผม
ม่วงสามฤดู
เอาตามนี้เด้อครับ FC สุภูทุกคนครับผม มารีวิวอันดอกกระเจียวบ้านครับผม พอได้อยู่ได้กินครับผม แบ่งไปปลูกเอาพี่น้องกันไผมี ทั้งกว้างทั้งไกล นี่ครับผม คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายหรอก ก็มีสิ่งเล็กๆน้อยๆ เอามาให้ FC เบิ่ง ใครจะทำตามก็ทำนะครับเด้อ นี่ครับ นี่ครับ เออ นี่ล่ะเขาเอิ้นกำละ 20 บาท งามบ่พี่น้อง เอาปะ
เอาเลย
นี่ครับผม
เอาไปลวกเลย มาแล้วก็ให้เลยของ
โอ้ ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆเด้อ นี่ อันพ่อค้าขายดอกกระเจียว หรือลุงนี่เพิ่นเอาให้มารีวิวให้เพิ่นครับผม ก็คลิปนี้ก็เอาส่ำนี้ก่อนเด้อครับ ขอสวัสดีครับ